เอา วัน ทู ไป
อืม
โอเค หนึ่ง สอง สาม ไป สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ กราบสวัสดีมิตรรักแดนกรุงลูกทุ่งแดนไกล อยู่กับอ้ายคำชะพาเพลินคือเก่าครับผม มา มื้อนี้เฮาก็ได้ เนื้อเสือครับผม เสือดำบ่
เสือ
<laughs> บ่แม่น
พ่อแม่
เนื้อเสือครับ เนื้องัวครับผม ที่มันอยู่เป็นทางสันนอกมันเนาะนะครับ เสือสะดุ้งไฟ เดี๋ยวซอยก่อน ที่นี่ เดี๋ยวซอยก่อน
เขาคักปานนั้น
เอา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ครับผม ซอยมาเรียบร้อย เอา มาซิมเบิ่งก่อนเฮา ลุงป๋อง เฮ้ย เดี๋ยว ขาดเสือ ขาดเสือ เสือจักหน่อยกัน
ดับคาว ดับคาว
น้ำลำไย บ่เอาบ่ <laughs> เอาจักหน่อย
จักหน่อยนะ อ่ะ
พี่น้อง ได้เนื้อเสือมาบาดนี่แหละครับ ผักก็เท่าที่เห็น ผักหอมใบมน นี่ ผักโหระพา
ครับ
มีพริกหอมครับ มีกระเทียม นี่มะระขี้นก ซี่ครับ แล้วก็
หมากลิ้นฟ้า
หมากลิ้นฟ้านะครับ เอา
ครับ
จวดมัน
จวดครับ
ลง เอาไง เอาชิมมันก่อนเฮา เอาไง เอา วัน ทู ไป
พริกครับ
สุดยอด ครับ ข้าวเหนียวเฮา ข้าวเหนียวลงก็ได้ มากินนำกันเด้อพี่น้องบาด เนื้อเสือย่างใหม่ อายทวนๆ เลย จั่งใด
แซ่บครับ
บักลิ้นฟ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเที่ยวบ้านลุงครับผมเนาะ เนื้อเสือสะดุ้งไฟ นุ่มๆ ครับ ใส่กับแจ่ว นี่แจ่วเฮา นี่แจ่วเฮา
แจ่วเฮาจวดจ๊าด
นี่ โอ้ เดี๋ยวนะ
พอ สดๆ
ปานขี่เรือ
เข้าท่า
เข้าท่า แซ่บพี่น้องเอ้ย ขมอำลำ
ขมอำลำ
ผู้ใดมักขมก็ใส่เข้าไป นี่จั่งซี้ จุไปนำจักหน่อย
ผู้ใดมักเผ็ดก็พริกกับ
สุดยอด ขมลำ ดี มักขมครับ พริกบ้านพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆ จวดๆ ดึกเป็นลูกเอ้ย มะระเฮา เบิ่งแน่ล่ะ เนื้อเสือย่างไฟยังฮ้อนๆ อยู่เลยเนาะ แต่อายมันบ่ออกแล้วตอนนี้
มะระอาจจะแก่จักหน่อยนะครับ ถ้าเอาเปลือกมัน
เยี่ยม หวานเนาะ
ครับ
เนื้อเสือนี่มันสิ เด้งๆ แล้วครับ พอมันถืกไฟมันสิแบบแฮงดึงดังขึ้นมาเลยนะ เนื้อมันนุ่มเด้ง
อืม
เบิ่งแจ่วเฮา
หวาน
นี่ แจ่วพริกข้าวคั่ว ใส่ดีขวด ขมๆ พี่น้อง
โอ้ เหงื่อออกเลย
ฮ้อนบ่
ฝนเพิ่งกะตกหว่างหั่น ฮ้อนเอ้า
บรรยากาศกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ฝนตกเมื่อกี้ก็เลยเนาะ แพนไปหาทางบรรยากาศจักหน่อยแหน่ ทางฟ้าทางฝนนะ
น้ำยังชุ่มๆ อยู่
เนี่ย เห็นบ่ หันกลับมานะ
โอ้ย น้ำจิ้มเฮาจวดจาด จวดจาด
เป็นไง น้ำจิ้มผมสุดยอดเลยเนาะ
ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
มาครับ แซ่บๆ นำกัน กับอ้ายคำชะ
ครับ หมากลิ้นฟ้า ย่างใหม่ๆ
บ่ได้กินจักเทื่อพี่น้อง เมนูนี่ ย่างแวะตลาดลองเบิ่งนะ ได้เห็นเนื้อเสืออยู่ เลย <coughs> จัดให้จักหน่อย เนื้อเสือ สุดยอดเลย มันสิกรุบๆ กรอบๆ นะ เคี้ยวไปในปากมันหวานเนาะ
หวาน โดยเฉพาะอันนี้หวานหลาย
<laughs> ไง เหงื่อคือออกหลาย
ฮ้อนเอ้า
บ่
หวาน มัน ครับ
ลิ้นฟ้าเผา เกลือเนาะ ขมลำ ฝนตกพี่น้องมื้อนี้
พายุเข้า
นี่ ลิ้นฟ้าเฮาขมดีเนาะ
โอ้ย เหี่ยออกแล้ว
ต้นน้ำมาแต่เป็นซาไดเดียว
ฮ้อน ฮ้อนเอา ฝนหั้นกะเซาตก
เอ้า มา จู่ๆ <laughs> จักหน่อย <laughs> ป๊าด เนื้อเจ้า ปานไปออกรบมาแท้
ฮ้อน
นี่ผมว่า นี่ <coughs> หม่องเนื้อติดมันจักหน่อยนี่ นี่เขาเอิ้นหม่องสุดยอดเลยนะ เอ้า นี่ เบิ่งเนาะ ฮะ เอา คนละตอนเฮา
มา
จุ่มลงไป
มันสิออกหวานๆ มันๆ
เขาเอิ้น
กรุบๆ จักหน่อย
เอิ้นหยัง เนื้อพร้าวบ่ คือจั่งใด
เนื้อพร้าว
จุ่ม น้ำจิ้มหน่อย มา วัน ทู ไป
หอมหวาน
สุดยอด เนื้อหวานอำลำ กรุบๆ กรอบๆ เดี๋ยววะ
ฝนเริ่มมาอีกแล้ว ปรอยๆ มา ได้บรรยากาศ
อะไร เขา
หวาน
แซ่บบ่
เข้าท่า
ไอ้พิษเนื้อมันบ่ค่อยติดมันหลายปานใดเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อเสือมันต้องแบบติดมันจักเคิ่งหนึ่ง แต่มันก็เป็นส่วนของเนื้อเสือมันแหละ หวานอำลำสุดยอดเลย
หวาน
มันจะแกงหน่อย <laughs> จะแกงหน่อยนะ
แกนเอาเปลือกมัน
ใส่แก้ว สุดยอดเลย
ฝนตกมาแล้ว ได้บรรยากาศ
ฝนตกแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ หนองแขมครับ
บรรยากาศคือบ้านนอก แต่หั้นอยู่ในกรุง
บ้านนอกกลางกรุงเนาะ เดี๋ยวค่อยว่าตัดตัวนี้ไป นี่ ติดมันนิดๆ เอาคนละชิ้นนะ จิ้มแจ่วเข้าไป ไป วัน ทู มา
ผักตามจักหน่อยครับ
ว้า
ฝนตกแดดออก บรรยากาศอบอ้าว
มา จัดเบิด ลุง ฮะ
โอ้ จวดจ๊าด แจ่วจวดจ๊าด
พริกโดดเฮาเบิดเลยติ
หน่อยหนึ่ง สองสามหน่วย ฮ้อน
สุดยอด เทิงฮ้อนเทิงอ้าวฝนนะครับ ฝนก็สิตกเพราะฝน
แดดก็ออก
เอา เอา พี่น้อง กะกราบขอบบุญขอบคุณเนาะ สำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้อ้ายคำชะพาเพลินตลอดเลยมานะครับผม
กดไลค์ กดแชร์ ติดตามให้เลยนะครับ
มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม มื้อนี้แซ่บๆ นำกันเท่านี้เนาะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
เออ